นี่นะครับก็จะเป็นการออกแบบวงจรในการวัดความเครียดนะครับ ความเครียดคือวัดตัวต้านทาน ที่อยู่ในตัวเราที่เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ผมจะเป็นการทำการออกแบบวงจรก่อนคร่าวๆนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเราก็จะต่อเป็นกาวร่วมให้ตรงวาของ LED ก่อนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับก็ต่อขา LED ตามที่เราเขียนโค้ดเอาไว้นะครับ แล้วผมก็จะต่อเป็นวงจร ฟิลเตอร์ไว้ตรงนี้ เพื่อให้ มันเป็นตรงกลางที่เราสามารถนำอันนี้สมมติว่าเป็นมือของเรานะครับ เป็นมือสองมือ ขอบคุณนะครับ ผมก็จะต่อไป อันนี้ก็เป็นวงจรฟิลเตอร์ ผมลากอันนี้ลงมา จะได้อยู่ใกล้ๆ ชึบ นี่นะครับ ต่อ LED ไป อันนี้ก็ เอาลงมานะครับ ก็ต่อ LED เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ต่อเป็นวงจรฟิลเตอร์ไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีสายอนาล็อกนะครับที่ ต่อเข้ากับเป็นเหมือน เชื่อมมือของเรานะครับ วงจรประมาณคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมถ่ายไว้แล้วกันครับ ก็อันนี้ครับก็เป็นคลิปที่ผมก็ นำไปต่อกับ แหวนรองน็อตนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าค่ามันก็สามารถวัดได้ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ชัดเจนมาก แต่ว่าได้มันก็เปลี่ยนค่าครับ ก็LED มันก็จะขึ้นสีตามค่าที่วัดได้ครับ ที่ผมเขียนไว้คือให้มัน ให้ค่าตัวต้านทานในตัวเราครับ มันน้อยกว่า600มันก็จะ ถือว่าเราไม่เครียด แต่ถ้าน้อยกว่า600ก็ถือว่าเราเครียดครับ แต่ถ้ามากกว่าก็ถือว่าเราไม่เครียด ครับก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากเห็นชัดก็มีอีกวิดีโอนึงครับ นะครับก็ถ่ายไว้ครับ ครับจะ ซูมไปที่ ของ Serial Monitor นะครับ จะเห็นว่าถ้ามันต่ำกว่า 600 เนี่ยมันจะ เป็นสีแดงนะครับ สีแดงมันจะขึ้น แต่ถ้ามากกว่า 600 เป็น 500 700 นะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ